สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มTeam ครับ วันนี้เรายังคง ตามมาดูหัวหน้าจร๊ยครับ กับแม็คโครฮิตาชิซาซิก130โอ้โหทำไมดินมันเยอะเกินไปหรือไงเลยเอาลงไปในน้ำ นี่ หัวหน้ายังไม่รู้นะว่าผมมา ถ้าผมมานี่รับรองเวียง ดินลงน้ำกระจายแน่ นี่แกก็เลยเอาแบบ ค่อยๆหยอดค่อยๆวางครับ มาดูความคืบหน้าบ่อลอก ที่ว่าจะทำบ่อตกปลาครับ3บ่อ4บ่อตรงนี้ นี่ยืนบนมุมสูงเลยได้เห็นทั่ว เมื่อวานนี้ เจ้าส้มเช้งยังทำอยู่ตรงนี้นะ ทอยดินครับวีนดินขึ้นมา วันนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว นี่วันนี้ก็คงจะแต่ง มีทางลงเปล่าไปไหมเนี่ย ทำไมมันลึกเหลือเกิน ยืนอยู่ตรงนี้แหละ ขี้เกียจลงไป <laughs> มันหาทางลงไม่เจอ นู่นจะต้องเดินอ้อมนู่น เดินเข้ามาหาหัวหน้า มาจากนู่นเลยฮะ ยืนข้างบนก็เห็นนี่ และปลอดภัยดีด้วยอยู่ข้างบนนี่ โอ้โหดูดิว่าเอื้อมได้เยอะไหมได้ไกลไหมเจ้าส้มเช้งนี่ แขนนี่พอๆกับเจ้าก้านยาวผมเลยนะความยาวนี่สูสีกันเลย เห็นไหม เอาดินเวียงลงไปในน้ำแหละดินมันเยอะไม่รู้จะไปไว้ไหนเอาโยนลงน้ำเลย วันนี้ดึงสโลปนะ วันนี้สงสัยจะต้องแต่งบ่อทั้งวันแน่ อีกหลายวันแล้วครับอยู่ที่นี่สำหรับเจ้าส้มเช้งหัวหน้าจร๊ยเรา หลายวันแล้วครับ นี่ยังไม่เสร็จดีเลยบ่อลูกเดียวนี่บ่อลูกนู้นก็ยังแต่งไม่ได้ดินยังเปียกอยู่บ่อที่มาวันแรกครับ วันนี้ดึงสโลปเลยแต่งเลย มีเบิร์มด้วยนะ ทำงานชาวบ้านก็อย่างเงี้ยแหละ ถ้างานหลวงนี่โห เรียบร้อยเลย เอาแบบนี้แหละ พอหยาบๆไป แหมอยู่ขาก็ ลมพัดมาก็ปลิวบังเลนกล้องหมด จะลงไปข้างล่างก็ มันลึก ลงไปยาก ยืนได้แต่มุมนี้แหละโยนลงไปน้ำบ่อซ้ายมือนี่ลึกนะ ไม่โกหกแน่นอนบ่อซ้ายมือนี่ แต่ถ้าเป็นบ่อเมื่อวานนี่ <laughs> ตื้นๆเองโอ้โหไอเราก็นึกว่าลึก ไม่ลึกครับ ดินมันเยอะ ต้องมาดึงสโลปแบบหยาบๆก่อนนี่ถอยมาดึงก่อนตรงนี้ เดี๋ยวพอถ้าเหลือได้น้อยค่อยเดินกลับไปเก็บรายละเอียดใหม่ นะจะ แกก็ถอยหลังไปนะ โอ้บ่อลูกนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันโอ้เอื้อมเอาไหมเอาได้ไหมก้อนใหญ่อะ ได้นะ เห็นไหมเห็นไหม คอยดูนะคอยดูกันนะ เอ๊ ผมบอกแล้วไง ถ้าไม่เห็นผมนะ จะค่อยๆหยอดนี่แสดงว่าเห็นผมแล้ว นี่ และผมก็ไม่ไปใกล้ด้วยเพราะว่ามันอยู่ใกล้น้ำ ไม่งั้นแหละเปียก ได้กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแน่ถ้าไปยืนถ่ายตรงนู้น <laughs> รู้ทันผมนี่รู้ทันแล้ว ตรงไหนใกล้ๆน้ำนี่จะไม่ค่อยเข้าใกล้นะผมอะ แต่ตรงไหนไม่ค่อยมีน้ำ ยังพอทนอยู่ พอรับฝุ่นได้แต่นี่ใกล้น้ำไม่เอาอะถอยห่างดีกว่า เห็นไหม แกก็จะ ดึงดินตัวหนาๆนี่ออกก่อนครับตัดก้นมันก่อน แล้วค่อยไปดึงสโลปอีกทีหนึ่ง เมื่อวานนี่เอาน้ำพริกแมงดาที่จับได้ ทำมาให้ผมกินโอ้อร่อย ล่อข้าวสักจานเบ้อเร่อเลยเมื่อวานตอนเย็น นี่แหละ ถ้าได้งานประเภทลอกโบนี่ชอบหาปลานี่ชอบ จะได้อะไรเยอะแยะ แกจะเอามาฝากอยู่เรื่อยถ้าได้งานลอกบ่อนะได้ปลาไหลเงี้ยได้ปลาเงี้ย แกก็เอามาฝากให้เรื่อย โอ้โหเอาซะสุดบูเหมือนกัน เนี่ยแหละแขนยาวได้เปรียบตรงนี้แหละ เอื้อมได้ไกล เวลาเจอดินเละๆก็สามารถเอื้อมได้ไกลฮะ บ่อลูกนี้น่าจะเสร็จเย็นนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คอยติดตามกันต่อ ว่าแกจะทำบ่อลูกไหนต่อ เพราะว่ามันมีต้องสองบ่อนะฮะทางด้านขวานี่ อีกสองบ่อ งาน6ล้อบริษัทของหัวหน้าโจยก็วิ่งกันอยู่นะครับ แต่ คนขับแม็คโครคือปาเย้ยเราเทพบุตรฟันหลอยังไม่ได้เข้าไปเยี่ยมเยียนเลย บริษัททำหน้างาน2ที่นะครับบริษัทของหัวหน้าโจย วิ่งดินที่หนึ่ง และอีกที่หนึ่งก็เนี่ยแหละหัวหน้าโจยลอกบ่อเก่านี่แหละฮะ งานช่วงนี้เยอะ ไม่ว่าเจ้านายทุกเจ้าฮะ งานเยอะอยู่พอเข้าหน้าแล้งแล้ว เดี๋ยวถ้าเข้าหน้าฝนก็จำศีลกันครับเป็นธรรมดาของแม็คโคร หน้าแล้งก็มีงานหน้าฝนก็จำศีลกัน นี่ ไม่ดึงนะใช้เอาบุ้งกีปัดเอาดูละดูอะ เอาแค่นี้แหละ สถานที่นี้นะครับบอกแล้วครับว่าทำบ่อตกปลาครับหรือฟิชชิ่งครับ อีกสักหน่อยก็จะมีผู้คนเข้ามาตกปลากัน เพราะที่นี่มันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำครับ แต่งขอบให้สวยๆ นี่ พอปัดให้เป็นรูปเป็นร่างนะ โชว์ฝีมือหน่อย เห็นแหละเห็นผมแล้วนะ แต่อย่าให้ผมไปเข้าใกล้ผมไม่ไปหรอก ไม่งั้นละโดน น้ำแน่ๆ รถใหม่อะไรก็ดูดีไปหมด ไวดีคล่องตัวดีฮะ แอร์ก็เย็น เย็นถึงไข่หำหัวหน้าโจยบอก <laughs> แอร์เย็น รถใหม่นะ บุงกีก็ยังแน่นสลักก็ยังแน่นหมด ไม่มีก้งเก้งก้งเก้งเลยรถ เมื่อวานก็ ดึง ขุดไส้เสร็จแล้วมั้งเช้ามานี่ก็มาแต่ง slope ครับฝั่งนี้ เดินมาแล้วครับเดินมาแล้ว บ่อนี้ไม่ได้วัดไม่ได้อะไรหรอกแค่ชี้เอาว่าอยากได้เท่านี้กว้างเท่านี้ชี้เอาครับไม่ได้วัด ไม่ได้เอาไม้ปากกะเลงกันเอาเองฮะแค่บอกว่าอยากได้ดินตรงนี้ออกบ่อมาถึงตรงนี้ กะกันเอาเองครับ ขอให้เป็นรูปเป็นร่างก็พอ อ่ะวันนี้ผมก็พามาติดตาม การลอกบ่อเก่าของหัวหน้าจร๊ยฮะ ว่าความคืบหน้าไปถึงไหน ยังอยู่นี่อีกหลายวัน พรุ่งนี้ผมว่าน่าจะได้ดูบ่อลอกบ่อนู่นแน่นอนฮะ เดี๋ยวมาคอยดูว่ามีปลาไหลหรือเปล่าลอกบ่อนู้น น่าจะลอกบ่อนู้นแหละพรุ่งนี้วันนี้น่าจะเสร็จบ่อนี้ฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ